ทุกคนเคยเป็นไหม ถ่ายรูปด้วย iPhone Pro แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สุด วันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ด ๆ ที่ช่างภาพมืออาชีพยังต้องร้องว้าว รู้ไหมว่าจริง ๆ แล้ว iPhone Pro ของเรามีโหมดซ่อนอยู่ มันคือ Pro RAW เข้าไปที่ Settings Camera Format แล้วเปิด Pro RAW Resolution ครับ Pro RAW ทำให้ภาพที่ได้เก็บรายละเอียดได้เยอะขึ้นมาก ลองดูนะ พอเปิดแล้วเวลาถ่ายรูปจะมีสัญลักษณ์ RAW ขึ้นมาให้กดเปิดปิดได้ เห็นความต่างไหม ภาพ Pro RAW เอาไปแต่งต่อในแอป Lightroom หรือ V S C O จะยืดหยุ่นกว่าเยอะ ดึงแสงเงาได้แบบไม่ต้องกลัวภาพแตก เพื่อน เฮ้ย จริงดิ ไม่เคยรู้เลยเนี่ย ใช่ และอีกเคล็ดลับคือ ลองปรับ Picture Style ใน Camera Settings ดูนะ จะช่วยให้โทนสีของรูปตรงใจเราตั้งแต่แรกเลย จำไว้นะ Pro RAW สำหรับภาพที่ต้องการคุณภาพสูง และ Picture Style สำหรับโทนสีที่ใช่ ลองเอาไปใช้กันดู แล้วคุณจะรู้ว่า iPhone Pro ของคุณมันเทพกว่าที่คิดเยอะ